นานาสาระกับอาเปียก สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เป็นช่วงข่าววงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งเป็นข่าวที่อาเปียกรอคอยมานานหลายสิบปี นั่นก็คือ สิ้นสุดการรอคอย สามสิบ ปี ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรก เช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตื่นมาได้ทราบข่าวจากกรุงเทพธุรกิจออนไลน์ และไทยรัฐออนไลน์ ว่าเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นัดที่ สามสิบเอ็ด ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้รองจ่าฝูงพลาดท่าบุกไปแพ้เชลซี ทีมอันดับที่สี่ หนึ่งต่อสอง ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ ซึ่งแมนซิตี้รองจ่าฝูงเกมนี้ต้องชนะเพื่อยืดอายุการเป็นแชมป์ของลิเวอร์พูลออกไปให้นาน การที่จะแย่งแชมป์ลุ้นแชมป์คงจะเป็นเรื่องที่ยากแล้ว เพราะว่าเหลืออีกแค่ แปด นัด ทีมแมนซิตี้จะต้องชนะทั้งหมด และลิเวอร์พูลจะต้องแพ้ทั้งหมดถึงจะได้แชมป์ เป็นการยากเสียแล้ว เกมนี้กุนซือเจ้าบ้านแฟรงค์แลมพาร์ดเปลี่ยนทีมเชลซี สอง จุดจากเกมชนะแอสตันวิลล่า สองต่อหนึ่ง โดยส่งคริสเตียน พูลิซิช และรอส บาร์คลีย์ลงมาแทนรูเบน ลอฟตัสซิช และมาเตโอ โควาซิชในแดนกลาง ส่วนแดนหน้าฝากความหวังไว้ที่โอลิวิเย่ ชิลูเช่นเดิม ทางฝั่งทีมเยือนเป๊ป กวาดิโอลา กุนซือแมนซิตี้เกมนี้เปลี่ยนถึง หก ตำแหน่งจากเกมชนะเบิร์นลีย์ ห้าต่อศูนย์ โดยไม่มีกุนอาเกโรศูนย์หน้าที่เจ็บเข่าในเกมดังกล่าว ในแผงแบ็คโฟเอมเมอริก ลาป็อก คายวอลเกอร์ และเบนจาแมง เมนดี ได้กลับมาสตาร์ททั้งหมด เช่นเดียวกับอินคายกูโดกันและเควินเดอะบอยมีชื่อลงทำเกมแดนกลาง เริ่มเกมคู่คี่สูสีกันมากในช่วงแรก เมื่อถึงนาทีที่ สามสิบหก เจ้าบ้านเชลซีมาได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จากความผิดพลาดของอินคายกูโดกันกับเบนจาแมงแมนดี ที่ไม่รู้กันในจังหวะเล่นบอลทำให้พูลิสิชฉกบอลและสปีดจากกลางสนามเข้าไปยิงสวนตัวเอแดซอนอย่างยอดเยี่ยม จบครึ่งแรก สิงโตน้ำเงินครามขึ้นนำ หนึ่งต่อศูนย์ เริ่มครึ่งหลัง นาทีที่ ห้าสิบห้า แมนซิตี้ก็มาได้ประตูตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง จากฟรีคิกของเควินเดอะบอยที่ยิงบอลฮุกเสียบใต้คางเข้าไปอย่างสวยสดงดงาม อีก สอง นาทีถัดมาแมนซิตี้น่าจะพลิกขึ้นนำเมื่อริยาดมาเลสจ่ายบอลตัดเข้ากลางให้กับราฮิมสเตอร์ลิง อดีตนักเตะลิเวอร์พูลยิงไปชนเสาอย่างน่าเสียดายเกือบดับฝันสาวกหงส์แดงลิเวอร์พูลเสียแล้ว จากนั้นก็ผลัดกันรุกรับสร้างความหวาดเสียวได้ทั้งสองฝ่าย แต่แล้วนาทีที่ เจ็ดสิบหก แมนซิตี้มาเหลือ สิบ คน ในจังหวะที่แฟร์นันดินโญ่ใช้มือสกัดบอลก่อนลูกข้ามเส้นผู้ตัดสินเรียก วี เอ อาร์ เช็คดูก่อนแจกใบแดงให้แฟร์นันดินโญ่พร้อมเป่าจุดโทษให้เจ้าถิ่นและเป็นวิลเลียมรับหน้าที่สังหารไม่พลาดเชลซีขึ้นนำ สองต่อหนึ่ง ช่วงเวลาที่เหลือแมนซิตี้พยายามเรียกประตูคืน แต่ไม่สามารถทำได้จบเกมเชลซีชนะ สองประตูต่อหนึ่ง มีเพิ่มเป็น ห้าสิบสี่ แต้มอยู่อันดับที่ สี่ เท่าเดิม ขณะที่แมนซิตี้ยกแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกให้กับลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเวลานี้แต้มตามหลัง ยี่สิบสาม แต้ม แต่เหลือการแข่งขันเพียง เจ็ด แต้ม ซึ่งมีแต้มให้เก็บได้แค่ ยี่สิบเอ็ด แต้ม ตามไม่ทันเสียแล้ว ทำให้ทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลกลายเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ และเป็นแชมป์ลีกสมัยแรกที่รอคอยมานาน สามสิบ ปี แชมป์ล่าสุดนี้ยังทำให้ลิเวอร์พูลครองสถิติสโมสรที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดอังกฤษมากที่สุดเป็นอันดับที่สองอยู่ที่ สิบเก้า สมัย ไล่จี้อันดับที่หนึ่งคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งครองแชมป์มาแล้ว ยี่สิบ สมัย เป็นการสิ้นสุดการรอคอย สามสิบ ปี นับตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่เคนนี่ดัลกลิชผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลหงส์แดง พาหงส์แดงลิเวอร์พูลเป็นแชมป์สูงสุดของอังกฤษ จนถึงปีนี้คือปี สองพันยี่สิบ เจอร์เกนคล็อปเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลที่พาทีมลิเวอร์พูลได้แชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรก เป็นแชมป์สูงสุดครั้งที่ สิบเก้า ของลิเวอร์พูล มาฟังสกายสปอร์ตสัมภาษณ์ความรู้สึกของเจอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษปี สองพันยี่สิบ ครับ เยอร์เกนคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตถึงความรู้สึกทั้งน้ำตาหลังจากที่หงส์แดงลิเวอร์พูลการันตีแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ พร้อมชมลูกทีมและสตาฟโค้ชที่ทุ่มเทการทำงานเป็นอย่างดีมาตลอดว่า ผมพูดไม่ออกเลย มันเป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากๆ ผมแทบไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นไปได้ การคว้าแชมป์กับสโมสรแห่งนี้มันเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆ ผมรู้ด้วยว่าเคนนี่คอยให้กำลังใจเรามากแค่ไหน แชมป์นี้เพื่อคุณด้วยนะเคนนี่ เราต้องรอคอยมานานถึง สามสิบ ปี แชมป์นี้เพื่อนายด้วยนะสตีวี่ ซึ่งนายเองก็รอคอยมานานเช่นกัน มันง่ายสำหรับผมที่จะคอยกระตุ้นทีม เพราะด้วยประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของเรา มันเป็นอะไรที่เหลือเชื่อจริงๆ มันเป็นความตึงเครียดที่กินเวลาร่วมๆร้อยนาที ซึ่งจริงๆแล้วผมไม่อยากจะมีส่วนร่วมด้วยหรอก มันเป็นความสำเร็จที่สุดยอดจริงๆสำหรับบรรดานักเตะของผม สิ่งที่พวกเขาทำมาตลอดช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา มันเป็นอะไรที่ สุดยอดมาก ซึ่งถือว่าเป็นความสุขสำหรับผมที่ได้โค้ชพวกเขา นี่คือช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ส่วนทีมสตาฟโค้ชของผม สิ่งที่พวกเขาทำมาตลอด ผมไม่สามารถภูมิใจพวกเขาไปมากกว่านี้อีกแล้ว นับตั้งแต่วันแรกที่ผมเข้ามาอยู่ที่นี่ มันถือเป็นการเดินทางที่น่าตื่นตาตื่นใจ และมันก็ยังไม่จบอยู่แค่นี้ สำหรับคืนนี้เรามีความสุขให้เต็มที่กับความสำเร็จ มันเป็นอะไรที่ยิ่งกว่าที่เราฝันเอาไว้ กุนซือชาวเยอรมันวัย ห้าสิบสาม ปีกล่าว สกายสปอร์ตก็ได้สัมภาษณ์จอร์แดน เฮนเดอร์สัน กัปตันทีมหงส์แดงลิเวอร์พูล จอร์แดน เฮนเดอร์สันกล่าวว่า I so happy for all the boys, for the fans, for the club, for the city ผมมีความสุขกับเพื่อนๆ ผมมีความสุขกับแฟน ผมมีความสุขกับสโมสรแห่งนี้ ผมมีความสุขกับเมืองนี้ ผมยังไม่อยากจะพูดอะไรก่อนถึงโมเมนต์ได้แชมป์ แต่พอมันได้แล้วก็เหมือนเป็นการก้าวข้ามสิ่งที่ไม่เคยทำมาได้ก่อน เป็นสิ่งที่มีความหมายที่ทำให้ทุกคนในเมืองลิเวอร์พูลมีความสุข ทุกคนในสโมสรมีความสุข แฟนบอลมีความสุข เหล่าผู้เล่นมีความสุข มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆ ผมรู้สึกภูมิใจที่ประสบความสำเร็จกับสโมสรแห่งนี้ และเราก็เพิ่งได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่นี่มันเป็นประสบการณ์ที่แตกต่าง นี่จะเป็นวันที่ผมไม่มีวันลืมเลือนโดยเด็ดขาด และที่ขาดไม่ได้แน่นอนสำหรับคนนี้ซึ่งเป็นนักเตะที่เป็นขวัญใจของหลายๆคน กัปตันเจอราร์ด สตีเวน เจอราร์ด หลังจากที่ลิเวอร์พูลการันตีได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ แล้วก็ได้ออกมาโพสต์แสดงความรู้สึกที่กลั่นออกมาจากใจว่า ขอแสดงความยินดีกับลิเวอร์พูลสำหรับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก มันคือความสำเร็จที่น่าเหลือเชื่อของขุมกำลังระดับท็อปที่มหัศจรรย์ นำโดยผู้จัดการทีมและทีมงานระดับโลก และที่ต้องพูดถึงเป็นพิเศษก็คือการสนับสนุนจาก เอฟ เอส จี เจ้าของทีมลิเวอร์พูล และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือแฟนบอลที่รอคอยมา สามสิบ ปี เริ่มฉลองกันได้แล้วครับ เรามาฟังความรู้สึกของผู้จัดการทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ เป๊ป กวาร์ดิโอลา ออกมาแสดงความยินดีกับหงส์แดงลิเวอร์พูลที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้มาครอง หลังจากที่เรือใบสีฟ้าพลาดท่าบุกไปแพ้สิงโตน้ำเงินครามเชลซีที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ หนึ่งต่อสอง เมื่อคืนวันพฤหัสที่ผ่านมา ออกมากล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับลิเวอร์พูลสำหรับฤดูกาลอันยอดเยี่ยมนี้ พวกเขาสมควรได้แชมป์ เราไม่คงเส้นคงวาเหมือนกับสองฤดูกาลที่ผ่านมา ส่วนลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และได้รับความมั่นใจมาเต็มๆ พวกเขาเล่นทุกเกมเหมือนกับเป็นเกมสุดท้าย ซึ่งในตอนแรกเราไม่ได้ทำเช่นนั้น อย่างไรก็ตาม เราไม่สามารถลืมได้ว่าเรายังคงเป็นอันดับสองของลีก ดังนั้นเราจึงดีกว่าอีกหลายทีม มีเรื่องหนึ่งอยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟัง มีคู่ซี้คู่หนึ่งในอดีตเป็นคู่ปรับในสนามฟุตบอลกัน แต่ปัจจุบันมาทำงานใน Sky Sport เป็น commentator วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก คนแรกก็คือแกรี่ เนวิล อดีตนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คนที่สองก็คือ จิมมี่ คาร์เกอร์ อดีตนักเตะลิเวอร์พูล สองคนนี้ทำข่าวด้วยกัน สำหรับแกรี่ เนวิล เป็นนักเตะตำนานกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แน่นอนว่าแกคงรับไม่ได้ ถ้าเกิดทีมคู่อริตลอดกาลอย่างลิเวอร์พูลได้ดิบได้ดี ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยประกาศไว้ว่า ถ้าเกิดหงส์แดงลิเวอร์พูลได้แชมป์พรีเมียร์ลีก แกจะขอห่างหายจากโลกโซเชียลไปยาวๆเลย แบบเพราะทำใจไม่ได้จะตีตั๋วเครื่องบินไปปาปัวนิวกินี และเมื่อ ทีมเชลซีสามารถเอาชนะทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ สองต่อหนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แกรี่ เนวิลก็ได้โพสต์ทวิตเตอร์ของตนเองเป็นรูปอีโมชั่นโบกมือลา เป็นการสื่อความได้ว่าลาก่อนฉันไปละ ขณะที่ เจมี่ คาร์ราเกอร์ คู่กัดคู่ซี้ของแกรี่ เนวิล แน่นอนว่าเขาคือตำนานกัปตันทีมลิเวอร์พูลเช่นกัน พอทีมรักประสบความสำเร็จกับแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นสมัยแรก พี่ท่านก็พุ่งเป้าไปที่แกรี่ เนวิลทันที โดยโพสต์ข้อความเยาะเย้ยบนสื่อโซเชียล ด้วยการแชร์คลิปในซีนตามหาคนหายอารมณ์ประมาณว่าแกรี่ เนวิลอยู่ไหน คุณเคยเห็นผู้ชายคนนี้ไหม ก็เป็นอะไรที่น่ารักมากนะครับสำหรับคู่ซี้คู่ปรับคู่นี้ การที่เจอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลพาหงส์แดงลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ ก็ได้สร้างสถิติเป็นแชมป์ลีกสูงสุดเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์หลังการันตีแชมป์ตั้งแต่นัดที่ สามสิบเอ็ด ของฤดูกาลทั้งๆที่ยังเหลือโปรแกรมอีก เจ็ด นัด และยังเป็นการทำลายทุบสถิติของคู่รักคู่แค้นตลอดกาลอย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่เคยทำได้เมื่อฤดูกาล สองพัน ถึง สองพันหนึ่ง ในตอนนั้นเหลืออีก ห้า เกม ลิเวอร์พูลยังมี สถิติให้ทำลายอีกหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกิน หนึ่งร้อย แต้ม และทำลายสถิติของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ทำไว้ หนึ่งร้อย แต้ม เพิ่มมีโอกาสที่จะทำได้ถึง หนึ่งร้อยเก้า แต้มนะครับ มาคอยดูกัน มาคอยเชียร์กันนะครับว่าลิเวอร์พูลหงส์แดงทีมนี้จะทำได้หรือไม่ และแล้วการรอคอยอันยาวนาน สามสิบ ปีของสาวกหงส์แดงลิเวอร์พูลก็ได้สิ้นสุดลงในปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับ การเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษครั้งแรกของลิเวอร์พูลนี้เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่อย่างที่พูดนะครับ เป็นการทำลายสถิติหลายๆอย่างนะครับ คำว่าเป็ดแดงแชมป์ว่าวก็จะไม่ได้โดนล้อเลียนอีกแล้ว หงส์แดงเครื่องจักรสีแดงแรงฤทธิ์กลับมาแล้วครับ แชมป์ตัวจริงเสียงจริง ในตำนานมาแล้วครับ กลับมายิ่งใหญ่อีกคราหนึ่งนะครับ มีคนกล่าวไว้ว่าถ้าคุณเป็นสาวกหงส์แดงไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนาอะไร ก็ถือว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน คุณจะไม่มีวันเดินเดียวดาย You will never walk alone มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำแนะนำคำติชมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ แต่ถ้าชอบก็ให้กดไลค์ ถ้าใช่ก็ให้กดแชร์ ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของอาเปียกต้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ พบกันตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ